สวัสดีค่ะ วันนี้ลินกลับมารีวิวที่ดินแปลงนี้ ปรับเป็น 200 ตารางวาค่ะ อยู่สุขาภิบาล 5 ซอย 5 แยก 20 นะคะ นั่นนะคะ ปลายที่เราก็จะติดอยู่กับรั้วของโครงการหมู่บ้านเลยค่ะ ส่วนอีกฝั่งหนึ่งก็จะติดอยู่กับรั้วของบ้านนะคะ ส่วนความลึกนะคะ มองเข้าไปจนสุดรั้วของบ้านหลังนี้เลยค่ะ ของเราหน้ากว้าง 20 ลึก 40 แปลงสวยงามมากเลยนะคะ และดูสิคะถนนก็เป็นคอนกรีตและรายล้อมไปด้วยบ้านไม่เปลี่ยวเลยค่ะ ห่างจากแค่ปากซอยแยก 20 ประมาณ 100 เมตรเท่านั้นเอง ผังดูนะคะกว้าง 20 เมตร ลึก 40 อันนี้คือปากซอยสุขาภิบาล 5 แยก 5 ค่ะ ขับตรงเข้าไปเรื่อยๆนะคะ และนี่ก็คือแยก 20 ค่ะ จากจุดนี้เข้าไปประมาณ 100 เมตรเท่านั้นเอง เดินทางก็สะดวกสบายเข้าทางเส้นรามอินทรา 39 ก็ได้หรือว่าถ้าใครไม่ถนัดจะเข้าทางวัชรพลนะคะ เลยตลาดถนอมมิตรปุ๊บเลี้ยวซ้าย ตัดเข้าสุขาภิบาล 5 และเลี้ยวซ้ายและแยกเข้าซอย 5 ได้เหมือนกันค่ะ หรือจะเข้าทางพหลโยธิน 48 ก็ได้ ถ้าใครสนใจก็ติดต่อลินมาได้เลยนะคะ